ฮึ ได้ข่าวนะว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ เธอน่ะเป็น สมองเสื่อม วันหนึ่งเธอก็ลืมเรื่องราวไปวันหนึ่ง ฉันได้ทีแล้วสินะ ลักพาตัวเธอไปหน่อยแล้วกัน ต้องลักพาตัวไปฆ่า ที่ป่าลึกๆฮึ ต้องไปที่ที่ไม่ค่อยมีคน นางผู้หญิงคนนี้ก็หลับเป็นเศษเลย โดนต่อยท้องไปแค่รอบเดียวเอง เฮ้ย นั่นใครอะ ใครวะ ที่แอบอยู่ในถ้ำนี้ อยากรู้จริงๆ นั่นไง มันลอยได้นี่นะ ใครวะนั่น นางแก หยุดนะ เฮ้ย นางแก ใครแอบเข้ามาในถ้ำนี้วะ งั้นต้องไปที่อื่น ทำมันให้ตายก่อนแล้วกัน จะไปไหนนั่นนางแก หยุดนะ เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะนั่น หยุดนะนางแก เดี๋ยวนะ ทำไม มันถึงย้อนกลับไปเร็วอย่างนั้นน่ะ งั้นอย่างเงี้ย ต้องอุ้มมันไปฆ่าแล้วแหละ ถ้าเป็นป่าแถวนี้ก็คงจะใช้ได้อยู่ สลบไปแล้วสินะ ฉันก็ยังคันมือ อยากฆ่าคนอยู่พอดี อืม ลองเดินไปเรื่อยๆสิ เอาที่นี่แล้วกัน อย่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ นางผู้หญิงคนนี้ งำมือยังต่อยได้อีกเหรอ เออ ต้องตายแกนะ เออ ทำไมต้องทำร้ายฉันด้วย เออช่วยฉันด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย โอ๊ย ดีจังเลย ตายแล้ว อย่างเงี้ยต้องอุ้มตัวไปหมกศพกันแล้ว เอาเป็นใต้ต้นไม้นั่นแล้วกัน ก่อนที่ใครจะมาเห็น โอเค เรียบร้อย